สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิงนะคะน้องถุงทอง อายุครบ 1 เดือนนะคะ ครบ 1 เดือนแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ พี่น้อง ก็คือ วันแรกที่ลืมตาดูโลกวันที่ 23 นะคะ พี่น้อง 23 เนาะ 23 พฤศจิกา 2566 นะคะ กะครบ 23 ธันวากะครบ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนเต็มนะคะ มาเบิงพัฒนาการของเพิ่นนะคะ งัวน้อยอายุครบเดือนหนึ่ง เฮาบ่ได้สูนเขาเพิ่นนะคะ พี่น้อง บ่ได้สูนเขาเพิ่น ปล่อยธรรมชาติคือแม่เพิ่นเลยค่ะ พี่น้อง พุ้นแม่เพิ่น แม่เมษาเนาะ สีบ่มีหม่องแต้มหม่องเติมเลยค่ะพี่น้อง สีแดง เอิ้นหยังอะ แดงเปลือกบักขามนั่นแหมพี่น้อง แดงเนื้อบักขามเนาะ แดงกว่าแม่พุ้นนะคะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เป็นแม่ลูกอ่อนก็ค่อนข้างที่จะผอมแน่เนาะ ช่วงนี้เฮาก็ต้องฟ้าวเร่งเพิ่นนะคะ เร่งให้เพิ่นอ้วนขึ้นเพื่อที่จะเฮาจะได้ผสมให้เพิ่นรอบต่อไปนะคะ พี่น้อง ก็ผ่าน 1 เดือนมาแล้วนะคะ อย่างน้อยที่เฮาเลี้ยงงัวนี่คืออย่าให้เกิน 3 เดือนนะคะ พี่น้อง เฮาจั่งจะสามารถได้ลูกงัวเนี่ยปีละโต ปีละโตนะคะ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คืองัวเฮาเป็นงัวพันธุ์บราห์มันนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ถึงขนาดว่าใหญ่แฮงนะคะ เพราะฉะนั้นกูรูคนเลี้ยงงัวทั้งหลายเพิ่นก็จะบอกว่าถ้างัวสายพันธุ์บราห์มันก็อาจจะมีลูกยากแน่ แต่จริงๆแล้วตามที่เฮาได้เลี้ยงมา แม่ถุงเงินเพิ่นก็ออกลูกให้เฮาปีละโต ปีละโตอยู่เด้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ถึงขนาดว่า ก็จะมีช่วงแรกแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ที่เฮามีปัญหาว่าเพิ่นเป็นสัตว์เงียบนะคะ แต่ว่าเบิ่ง นี่ ยืนฟัง ยืนฟังเราคุยตาแป๋วเลยค่ะ น้องถุงทองเฮานี่ หูผึ่งเลยเวลาขี้อ้อนนะคะพี่น้อง แล้วก็เวลาเฮาย่างมาหานี่ก็จะมักมาเฟีย มักให้เฮาลูบนะคะ เพราะว่าเฮาเคยสัมผัสเพิ่นเนาะแต่น้อยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลย พอแรกเกิดมานี่เฮาก็ฟ้าวให้เพิ่นกินนมน้ำเหลืองแม่นะคะ พี่น้อง สำคัญเลยให้กินนมน้ำเหลืองแม่เร็วที่สุดนะคะ ของเฮาก็คือบ่เกิน 30 นาทีหลังจากคลอดแล้วนะคะ พี่น้อง เฮาก็ฟ้าวนะคะ ซอยให้เพิ่นพยุงให้เพิ่นได้กินน้ำนมแม่นะคะ พี่น้อง ก็เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายเพิ่นนี่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พอครบเดือนหนึ่งแล้ว เฮาก็จะเริ่มให้เป็นอาหารลดต้นทุนของเฮาแทนอาหารเม็ดอาหารข้นนะคะ พี่น้อง ก็จะเป็น รำข้าวนะคะ รำข้าวผสมกับในส่วนของเปลือกกล้วยหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ต้นกล้วยสับนะคะพี่น้องผสมด้วย กากน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำผสมกากน้ำตาลนะคะคลุกเคล้าให้เพิ่นสิ เปียกๆแหน่จักหน่อยก็ให้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ บอระเพ็ดให้เพิ่นนะคะพี่น้อง บอระเพ็ดให้เพิ่นก็คือโตบอระเพ็ดนี่มันก็จะ เป็นยา ถ่ายพยาธิอ่อนๆแล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะพี่น้องก็จะเฮ็ดให้เพิ่น กินหญ้าเก่งขึ้นกินหญ้ากินฟางเก่งขึ้นนะคะพี่น้อง ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เฮาก็ได้มีวิธีการที่ฝึกให้งัวเฮานี่ กินฟางได้ดีพี่น้องก็จังย้อนกลับเข้าไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้พามาเบิ่งพัฒนาการของน้องถุงทองของเฮาเนี่ยค่ะอายุครบ1 เดือนแล้วเพิ่นเป็นแนวใดแน่ตรงบริเวณเขาเพิ่นนี่ก็เริ่มที่จะมี แนมเห็นแล้วแน่นิดหน่อยนะคะพี่น้อง ซึ่งตอนแรกนี่คือที่มองเห็นเพราะว่าเฮามีการเอากรรไกรน่ะหนีบขนเพิ่นบริเวณที่เขาเพิ่นจะงอกนะคะพี่น้องเพราะว่าตอนแรกเฮาคิดว่าเฮาจะเอายาแต้มเขานี่ มาสูนเขาให้เพิ่นนะคะที่นี่ พอคิดไปคิดมาเอ๊ะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นธรรมชาติดีกว่านะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นงัวตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะกะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นธรรมชาติดีกว่านะคะปูน น้องนับตังโหดแม่เพิ่น แม่เมษานะคะบ่แม่นน้องเมษาแล้วแม่เมษาเพราะว่าเป็นแม่แล้ว แล้วก็ แม่ถุงเงินนะคะแม่ถุงเงินนั่นคือเป็นแม่กกแม่เข่านะคะแม่ถุงเงินนี่ก็กำหนดคลอดกับเดือนหน้าแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ได้กินน้องงัวอีกแล้วนะคะ แม่ถุงเงินนี่ก็ กำหนดคลอดกับเดือนหน้าต้นเดือนเลยค่ะพี่น้องประมาณวันที่6นะคะพี่น้องประมาณนี้เนาะ เริ่มแรกเลยก็คือเฮาเอาแม่ถุงเงินนั่นแหละค่ะพี่น้อง เอาแม่ถุงเงินเนาะ แม่ถุงเงินมาเลี้ยงเพื่อที่จะคือต้นทุนของเฮานี่คือ ต้นทุนในการซื้อ แม่พันธุ์เฮาบ่ได้มีนะคะบ่ได้มีต้นทุนตรงนี้เพราะว่า ยืมเอื้อยมาเลี้ยงค่ะพี่น้องยืมเอื้อยมาเลี้ยงโดยวิธีการแบ่งลูกกันนะคะซึ่งผลผลิตก็คือ ได้ผ่านมาแล้วนะคะ3โตนะคะ4โตกับโตที่เพิ่นเสียชีวิตโตแรกเลยนะคะพี่น้อง ก็คือได้ในส่วนของ แม่เมษาแล้วก็น้องนับตังนะคะและอีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือ เฮาขายไปแล้วเป็นเพศผู้นะคะพี่น้องแล้วก็ตัวแรกเลยที่เฮามาก็คือ เพศผู้คือกันซึ่งเพิ่น คลอดผิดท่า แล้วก็โตเพิ่นโตใหญ่นำนะคะ ลูกเพิ่นโตใหญ่นำ แล้วก็คลอดช่วงที่เฮาบ่เห็นนะคะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ พี่น้อง ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ สำหรับมือใหม่จั่งเฮานะคะ ณ ตอนนั้นเนาะ แต่ว่านี่ก็คือผ่านมาแล้วหลายปีแล้วนะคะ พี่น้อง จากที่เฮาได้เอางัวมาเลี้ยงเนาะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งนะคะ สำหรับพัฒนาการของน้องถุงทองเฮา คือจั่งที่เว้าให้ฟังนะคะ พี่น้อง ก็รู้สึกว่าเพิ่นฝึกกินฟาง ก็กินฟางเก่งนะคะ พี่น้อง แล้วมื้อเช้านี่ก็คือเฮาฝึกที่จะให้อาหารลดต้นทุนให้เพิ่นนะคะ จากวัตถุดิบที่เฮามีอยู่ในท้องถิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง เพิ่มเสริมเข้าไปให้เพิ่นกิน นอกเหนือจากการกินหญ้ากินฟาง แล้วก็กินนมแม่นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเลี้ยงงัวก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สิ่งใดที่เฮาสามารถเฮ็ดให้พัฒนาการของงัวเฮานี่เพิ่มขึ้นได้ สุขภาพร่างกายนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นได้ เฮาก็ต้องหาวิธีการนะคะ พี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็ได้มาปล่อยสวนปาล์มนะคะ ในเนื้อที่ 4 ไร่นี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นก็กินบริเวณนี้ยาวไปถึงไฮ่นาพุ้นล่ะค่ะ ลวดนี่ก็คือเฮาก็ล้อมไว้รอบๆ เพิ่นนะคะ พี่น้อง ก็บ่ได้ต่อแบต บ่ได้ต่อไฟแบตนะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นของเอื้อยนะคะ เพิ่นก็ล้อมลวดคือกัน แต่ว่าเพิ่นจะปล่อยกระแสไฟนะคะ พี่น้อง ก็ล้อมลวดในส่วนของสวนบักม่วงนะคะ ในส่วนของสวนบักม่วงเนาะ นี่ กะพามาเบิ่งพัฒนาการของน้องถุงทอง อายุครบ 1 เดือนนะคะ ว่างัวเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นมีพัฒนาการเป็นแนวใดแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อิหยัง